ที่น่าสนใจนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้สูงอายุในตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับรวมกลุ่มนักเรียน เรียนดนตรีเครื่องอังกะลุงนะครับออกแสดงตามงานของชุมชนครับ กลุ่มผู้สูงอายุในตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เกือบ 20 คนนะครับใช้เวลาว่างรวมตัวกันเรียนฝึกการเล่นเครื่องดนตรีอังกะลุงจากแม่ครูจริยาถาปินตาอายุ 63 ปีครูจิตอาสาข้าราชการบำนาญแล้วก็ยังเป็น conductor ของวงด้วยนะครับในการให้จังหวะภาษากายกับนักดนตรีซึ่งใช้เวลาเรียนมาประมาณ 5 เดือนแล้วเริ่มมีความชำนาญแล้วก็สามารถออกไปแสดงตามงานวัดหรืองานชุมชนโดยนักดนตรีก็มีตั้งแต่วัยเกษียณไปจนถึงอายุ 75 ปีด้วยกันฮะ
คุณตาประวัติคำยองอายุ 70 ปี บอกว่าเล่นมาได้ประมาณ 5 เดือนก็มีความชำนาญจนสามารถออกไปแสดงได้ ทั้งคณะมีเกือบ 20 คน ทั้งนี้การเล่นอังกะลุงทำให้เพลิดเพลินคลายเหงา อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำจึงมารวมตัวกัน และได้ออกกำลังกายแขนไปด้วย เมื่อไปแสดงก็จะมีความสุขมากที่ยังมีคุณค่าให้กับสังคม ส่วนแม่ครูจริยาบอกว่าสอนให้ใหม่ๆก็ยากเหมือนกันค่ะ กว่าจะรวมตัวให้เป็นเพลงได้นี้นะคะ ก็ใช้เวลานานหลายเดือน แต่ทุกคนก็น่ารักมีความพยายามและมีความตั้งใจค่ะ
ครับอังกะลุงนี่เล่นคนเดียวไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องเล่นกันเป็นวงแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะก็คือ
ใช่ค่ะ ถูก